สวัสดีครับทุกคนเอ้ยทำไมมีกดสามตัวเนี่ย เอ่อมายืมทำไมกันตรงนี้ วันนี้ผมจะมาสุ่มหาทัตสึมากินะฮะ ผมต้องได้แหละ เพราะว่าผมดวงดีอยู่แล้ว อืม <laughs> มันมีโอกาสได้ศูนย์ฮะ ผมต้องได้แหละสักตัวหนึ่งอ่า ไม่ใช่ปู่นะฮะ ต้องเป็นทัตสึมากิซังเท่านั้น นี่ฮะ เหลือไม่กี่วันฮะ แต่ว่าผมอัดก่อนไว้แล้ว ว่าผมอดใจรอไม่ไหวผมเลยอัพก่อนนะฮะ งั้นเราไปซื้อตั๋วสดๆเลยนะฮะ ปุ๊บนี่เนี่ย ได้เพิ่มมาอีกสามใบฮะ ผมอะอยากเก็บไม่ได้ร้อยแปดสิบนะ มันมีโอกาสการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย แต่ผมเก็บไม่ทันแน่นอนเลยฮะ อย่างน้อยผมอยากได้ฟูบุกิฮะ อย่างน้อยเอามาแทนราชาหน้าฟ้ายังดี เริ่มเลยรอบแรก ลุ้นลุ้นลุ้นมาได้ตัวอะไรเอ่ย ไหนดูอ๋อหออ๋อหอทำไมมีหอยทากตักแตน เอ้ยกลุ่มฟูบุกิเรามีชื่อเสียง หรือว่าจะเป็น ฟูบุกิจังเอ้ยได้มาแล้วหนึ่งตัวอุ้ยถึงไม่ใช่ เอส เอส อาร์ แต่ว่าผมไม่อยากปั้นมากเลยฮะตัวนี้ ผมได้ทัตสึมากิมาผมก็น่าจะมาแทนตัวนี้แหละฮะ ลิลลี่ซังพลังเพิ่มขึ้นด้วย เย้ ไหนต่อจากนี้ได้ตัวอะไรเอ่ยผมขอดูนะอ๋อเออเจนกายไม่นะทำไมมีแฮนด์ทอปไทเกอร์ด้วยเนี่ย อย่างน้อยได้ฟูบุกิมาถือว่าไม่เกลือฮะรอบนี้ถือว่าผ่านเลย เราไปดูรอบที่สองกันเลยนะฮะ ขอดูหน่อยซิรอบนี้น่าจะไม่เกลือนะฮะ ไหนผมขอดูชื่นใจหน่อยเอ้ยเอ้ยไม่ปูเอ้ยปูสองตัวไม่นะคะแมนเตอร์แตนฉันขอไม่ออกเลยนะสไลด์แมนแน่นอนห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตัวที่ติดบอกขยี้ไม่ได้โอ้โหสไลด์แมนมาทำไมเนี่ยโอ้ตั๊กแตนเอ้ยไม่ใช่งั้นเราเริ่มรอบต่อไปฮะไม่ต้องรอช้าแล้วฮะ ผมไม่อยากได้ตั๊กแตนแล้ว ไม่นะเสือไม่เอ้ยตัวอะไรตัวอะไรเอ้ยฮูฮูอาหารมาแล้วโอ้มอสคิโล ยุงนี่ผมมีแล้วกลายเป็นเศษไปนะฮะลิลลี่ลิลลี่สองตัวโอเคฮะ ถือว่ารอบนี้ให้อภัยได้ฮะมิลลี่สองตัวมาอยู่ลิลลี่อ่ะผมต้องการมากเลยผมได้อัพห้าดาวเลยไหนขอดูหน่อยซิเอ้ย เอส อาร์ มาตัวแรกเลยฮะฉันขอบอกนะอ๋อสไลด์แมนมาทำไมเนี่ย ไม่ยอมแพ้หรอกนะเอ้ยไหนเอ้ยปูเอ้ยเดี๋ยวทำไมมีอะไรเต็มเลยเนี่ยเอ้ยโมเมเดอร์ เอ้ยใส่อย่างรอบเมื่อกี้ฮะเอาใหม่ฮะรอบนี้ต้องไม่เกยนอนเลยทัตสึมากิมาหน่อยสิดีแฮะตัวแรกเอ้ยรถเอ้ยตุ่นเอ้ยตุ่นตุ่นสักแตนปูลิลลี่เอ้ยลิลลี่มาอยู่ฮะเคลื่อนไหวก่อนนะเปรียบโกเดบอลมาทำไมเนี่ยเราไม่ปั้นตัวนี้ไม่นะโกเดบอลเอ้ยเอ้ยดีแพะโอ้ดีแพะออกบ่อยมากเลยฮะ รอบต่อไปต้องไม่เซ็งแบบนี้ <laughs> ไหนดูซิเออเย็นในกายเอ้ยลิลลี่มาอยู่เคยไหมฮะโอ้ยโหเอ้ยไม่นะตัวอะไรเนี่ยสิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่พลังป้องกันตัวแต่เป็นพลังการทำลายล้างอย่าบอกนะว่าจีนอสเออเหอ ไม่นะเรามีแล้วแต่เป็นชิปไปนะ ฮะต่อไปเลยฮะเอ้ยตัวอะไรเนี่ยไปสิพวกเราเราไปสู่ว่าข้อนั้นเป็นจริงหรือเท็จคำพูดนี้มีคนเดียวคือบูไฟฮะเอ้ยเดี๋ยวงั้นตอนนี้ก็เป็นเออเป็นทีมหลักผมเลยนะบูไฟจีนอสเป็นตัวหลักผมเลยโอ้ ผมไม่อยากเอาตัวหลักนะ <laughs> ผมอยากได้ทัตสึมากิมากกว่าโดราอี ต้องไม่เซ็งต้องไม่เซ็งต้องไม่เกลือไทเกอร์มาทำไมเอลิอ่าตัวอะไรเนี่ยไม่ว่าคุณจะสู้แบบไหนก็ไม่ออกข้อให้บีดคิง ตัวนี้ตีบอลแรงมากนะฮะผมว่าก็เจอหน้าปันอยู่เฮ้ยปูไม่เอ้ยปูเอ้ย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 อ่าสิงคโปร์ทัตสึมากิเอามาหน่อยสิแล้วเสียไปหลายตัวนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทัตสึมากิมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมเอ้ยอ้อยไททอมบาโฮ ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นโอ้จีนอสมาทำไมเนี่ยมาซ้ำเบอร์นะ มีพันตัวแล้วมั้งเหยาะเหยาะเหยาะเอ้ยเอ้ยตุนเอ้ยมาทำไมเนี่ยตุนสองตัวเลยถ้าซื้อมากีมาหาเราเถอะนะรับรองว่าเธอตีผิดสิบล้านแน่นอนโอ้ยไอ้ปลาหมึกย่างเอ้ยขอให้เราสองพี่น้องร่วมมือกันโอ้ยพวกเคเขามาทำไมเนี่ย รับรองเป็นตัวนี้แน่นอนเลยมีคำพูดตัวเดียวเนี่ย อ้ายเอ้ยตัวอะไรมาบ้างเนี่ยแทนท็อปทัไทเกอร์อ่ามันหนึ่งใต้ดีสองตัวเลยเนี่ยงั้นเราต้องสุ่มแบบพิเศษฮะ เผื่อว่าได้ เอส อาร์ บ้างนะฮะผมไม่เคยได้เลย เออตัวอะไรเนี่ย คิดว่าฉันอยากจิตสหายแก้มได้หรอยัยอังโอ้ มาทำไมเนี่ย โอ้ยไอ้ตะกแตนไอ้ท้าไทเกอร์โอ้ยสองตัวเลยเนี่ยโอ้ใจรอบฮะเอ้ยโปเอ้ยตุนมาทำไมเนี่ยโอ้ยทำไมมาหลายตัวยังเลยจับจิตสังหารไม่ได้แล้วอ๋ออีไออังมาทำไมอีกเนี่ย รับรองว่าเดี๋ยวผมขึ้นอีไออังห้าดาวให้ดูเลยเอ้ยปูตะกแตนมาทำไมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราลองงอแล้วลองสุ่มตัวนี้เพื่อได้ทัตสึมากิดูนะฮะเราลองดูสักนิดนึง เฮ้ยเดี๋ยวมันมาขึ้น achievement เนี่ย มีต้องมาแล้วใช่ไหมเอ้ยเอ้ยทำไมทีฟูแฮนทอแมฮอเอ้ยเอ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยได้แล้วหนึ่งตัวเฮ้ยตัวอะไรเอ่ย